กราบสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญไทยวัตถุมงคลนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนะครับ สองสีของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีราคาสูงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ เหรียญสิบบาทของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนะครับ ที่มีราคาสูงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ มีอยู่แค่พศเดียวปีเดียวนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั่นเองนะครับผม ทำไมนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ถึงมีราคาสูงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ เนื่องจากว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ มีงานประชุมนะครับ ครั้งที่สิบหกนะครับ ที่เรียกกันว่า เอ็ม ดี ซี นะครับ ถูกจัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางประเทศไทยนะครับ จึงได้ผลิตเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ ทำขึ้นมาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน ประชุมวาระในครั้งนั้นนะครับ อ่า เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ไม่ได้ถูก เปิดให้แลกนะครับ เพื่อนำมาใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนของประเทศไทยนะครับ แต่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อ เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน เอ็ม ดี ซี ในครั้งนั้นนะครับผม ในตอนนั้นนะครับ มีการประกาศซื้อนะครับ หรือเล่นหากันเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ราวๆกันอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับ แต่นะครับ ในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ได้มีการ จัดประมูลนะครับ จัดประมูลพวกของสะสมพวกเหรียญนะครับ ซึ่งมีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ถูก นำไปจัดประมูลด้วยนะครับ อ่า ซึ่งเป็นการประมูลที่ คนทั้งโลกให้การยอมรับนะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ย ถูกประมูลไปโดยเพจใหญ่เพจหนึ่งนะครับ ในราคา หนึ่งล้าน หนึ่งแสนบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งผมก็จำรายละเอียด ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะอยู่ราวนี้นะครับ ซึ่ง ได้เข้าไปร่วมประมูล อยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับ แน่นอนครับว่า เอ่อ ต้องมีคนที่ประมูลราคาให้สูงกว่าเราอยู่แล้ว นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ราคาของ เหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ อ่า ก็ได้มีการเล่นหาหรือการซื้อกันนะครับ ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทขึ้นไปนะครับผม ผมเชื่อว่า นักสะสมนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะมีอยู่กับตัวนะครับ สังเกตพศสังเกตปีให้ดีๆนะครับ ท่านอาจจะรวยได้โดยไม่รู้ตัวนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะครับ ใครที่มีนะครับเหรียญสิบบาทที่ผมประกาศรับซื้อหรือเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อตามคลิปต่างๆนะครับผม ไลน์แอดเข้าไปในช่องรองของผมได้นะครับ ช่องรองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องรองไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่ง ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีไลน์แอดที่อยู่อ่าใต้ช่องตลอดเวลานะครับ ซึ่งแอดไลน์กันมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไป แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ